เดียวนี่กดได้เดียวค่อยๆกด
เจออีกแล้วเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ
กดหลายๆทีเนี่ย
เจอแล้วครับผมนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 เป็นไงเพื่อน
พวกก็ แล้วก็
พอแล้ว
นี่ครับเป็นไงเพื่อนๆนี่ครับผมนี่ครับผม
นัดด้วย
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
โอ้วางของ
โอ้ยจิ้มตากูอีก
พอได้ไหมลบ
มองเห็นเลยมองเห็นแบบ
มาลบ
ฮะ
พอโลไหม
มองไม่เห็นเลยมัน
พอได้อยู่ เป็นโลแหละ เป็นโลเป็นโล
ถ้าเราเขี่ยมันจะมีไหมจะเจอไหม
อย่าเพิ่งไอ้หนูต้องใช้มือเข้าไปนะ
มันไม่เกลี่ยแล้วมันถ้ามันขึ้นอย่างนั้นไม่ต้องเกลี่ยแล้ว
เดี๋ยวเตรียมถุงออกมา
ไปทางไหนมันบานไปทางไหน
บานขึ้นบน
ขึ้นบนนี้
แล้วก็ลงล่างด้วยเฮ็ดมันไปนี่เนี่ยขึ้นตามสันน้ำบนนี่เนี่ย
แต่ว่าหอยมันเดินมาจากทางนี้นะ
หนูเดี๋ยวพี่แทงเตรียมถุง
หอยอะไรนะหอยนกหอยนกอ่ะ
ถุงในถุงอยู่ไหนอะ
ถุงอยู่ถุงอยู่ในจอดนี่หว่า
ใส่เสื้อถุงอะไรก็ใส่ก่อน
ไม่มีแล้ว
พอ
นะถ่ายรูปไว้กระส่งให้กันเด้อ
หนูถ่ายวิดีโอพี่ถ่ายที่ตอนที่งัดเนี่ยนู่นน่ะ
ถ่ายรูปไว้กระส่งให้
ต้องลง
กดแชร์กดไลค์ให้ผมหน่อยครับ
เนี่ยเพื่อนๆงัดครับงัดใส่งัดมาแล้วเพื่อนๆเก็บเห็ดก็เก็บอย่างนี้นะไอ้เหี้ยไม่ใช่ขุด นะจ้าพี่น้อง
เมื่อกี้เนี่ยไอ้นกมันเห็นเพชรไอ้นั่นเลยใต้ดอนดำที่ใจรถดี
นี่เพื่อนๆ เห็ด
ไอ้มีถุงไหมไอ้นัดมีถุงไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันมีถุงไอ้ถุงมันอยู่ในกระเป๋าผมไม่ตามไม่เต็ม มันเต็มไปทุกถุงเลยเนาะ
แล้วก็จัดหลัง
ใช
จะส่งกูที่มึงเห็นเห็ด
่
นัด
ถ่ายดีนัดคอยดูด้วยแจ๋วแจ๋วถ่ายตัว
ใส่คนไม่นัดเอ้ย ไปเก็บตั้งนานรู้ป่ะ
แจ๋ว สุดท้ายมันก็เป็นของกูจนได้วันนี้โอ้ตามขีดเจนเขาไม่รู้กี่วันแล้ว สุดท้ายป่านี่มันต้องเป็นของพวกกูชุดแรกบุกเบิก กินลงเขานะกูเขียดตามลงไปเก็บ ดูเพื่อนๆดูกำลังกระโชกกระโชกเลยครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับติดตามครับช่องไอเสือพาลุยตรง YouTube ครับ Facebook ก็เสือป่าเสือป่าครับผม โอ้ยหนามปักกูไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนี้กูอยากได้เฮ็ดหลาย
มาดูเสือคือหมาก็ไม่รู้ตัวนี้
<laughs> ดุนไปทั่วเลยเหรอ หาเห็ดมันต้องไม่กลัวเหนื่อย
กลัวดิ
ได้แล้วมันก็คุ้ม
จะเป็นลมเอาเดี๋ยวมึงเหนื่อยไหล
นี่ สุดยอดเลยเพื่อนๆดอกแข็งเป๊ะ เอ้กับไอตะกรวดพี่ ดอกกำลังสวยเนอะทิศเนาะ
เห็น
ดอกกำลังสวย เก็บเห็ดอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ขุดเอาเจ้าขึ้นนะเพื่อนๆไม่ได้กินปีเดียวนะครับเผื่อลูกเผื่อหลานมั่ง
หัวเป็นผมเป็นกล้วยแล้วมึง
โอ้โหคิดเอ้ย ได้กินเห็ดได้ความอยากได้นะต้องหาเลย เรามาเราต้องไปเสียเที่ยวกันนะ
ใช่โผล่ข้างหลังมึง
ล้างบนข้างล่างเลยหลามเนี่ย บนก็หลามล่างก็หลามเฮ็ดอ่ะครับ ดีไม่ดีจะเขาลูกนี่ด้วยซ้ำเนี่ยเฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวตีเข้าไปนี่เลยนี่เฮ็ดอ่ะ
เขาบอกว่า คุณปะเป้าเนี่ยเขาบอกเฮ็ดบานคิดทิ้ง
ก็บอกกันเนี่ยอย่างนี้แหละปลาเป้าไม่เหลือหรอก
รู้ผมบอกว่าจะแก่รู้เพื่อขึ้นเข้าขาไปเลยนอกเมื่อ
หาในนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เช้ายังค่อยตีขึ้นป่าเป้านี่ใกล้ป่าเป้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปนู่นแหละ
ไปนู่นแหละก็ไปนู่นแหละจ้ะ
ว่ามันชอบว่ามันออกด้านทางเลย
อ๋อก็จะนั่นแหละ ไม่เป็นไรเพื่อน
ตีนเป็นก็เกี่ยวเลย
อันนี้เขาพระอินทร์นะครับผมอยู่ยอดเขาพระอินทร์นะครับตอนนี้อยู่เขาพระอินทร์นะครับ เขาพระอินทร์นะจ๊ะพี่น้อง
พนมเปญ
ไหนทางเฮ็ดอยู่ใคร ถุงเฮ็ดอยู่ไหน
อยู่
เฮ็ดอยู่กระเป๋านี่เอาใหม่
นี่ยามเห็ดอยู่กับผม
ใหม่เลยเอาใหม่
โอเคโอเคเอาหนูหยุด stop